เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Fackker Gamer Channel นะครับ จะพูดเร็วเป็นไหนวะ และสิ่งที่ท่านกำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ก็คือเกม FIFA สองพันสิบห้า Unlimited Team ใช่ไหมไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดไม่รู้ <laughs> ว่านไปครับ เอาละครับในวันนี้เรา ได้เดินทางมาถึงไหนแล้วเนี่ยถึงรอบชิงแล้วครับ อันนี้รอบสี่ทีมสุดท้ายครับหรือรอบรองชนะเลิศครับ ใช่ไหม น่าใช่นะครับรอบรองชนะเลิศใครชนะได้ก็เข้าไปชิงชนะเลิศครับ <coughs> โดยที่รอบแล้วนะครับ ผมเล่นไปครับ แล้วก็อัดไปแต่ วิดีโอคุณภาพมันไม่ค่อยดีนะครับ ผมก็เลยต้องลบทิ้งงั้นก็ต้องขออภัยด้วยครับ แล้วก็รวมผมก็เลยคิดว่า รวมกับอันแรกไปเลยทีเดียว ก็คืออันแรกเราได้ชนะมา ใช่ไหมครับแล้วอันรอบที่แล้วก็ถือว่าเป็นอันที่สองไป อันนี้ก็มาถึงรอบที่สามครับ โอเคเราก็ไปลุ้นกันเลยดีกว่า <coughs> รอบนี้ครับ เราตั้งชื่อทีมดิ ตั้งชื่อทีม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูความฟิตก่อน โอเคใช้ได้อยู่ กลางๆนี้จะเหนื่อยนิดนึงครับ การ์ดทอง แต่ว่าถึกใช้ได้เลยครับพวกนี้ ว่าไงครับ อันนี้พี่มืด อันนี้พี่ขาว อันนี้พี่โม อันนี้ใครแมสซี่ครับ ทีมอะไรวะเนี่ย ลืมชื่อ ซี ดี สับตรงนี้ โอ้ไม่ได้ อย่างนี้ดีกว่า ไป ลุยกันเลย เอ็ม เค DOS เจอกับเรอัลมาดริดครับ ขอเรียกชื่อย่อเป็น เอ็ม เอฟ ซี ละกัน สีแดงสีแดงอ๋อไม่เอาครับ เดี๋ยวดูไม่รู้เรื่อง สีแดงสีขาวครับ ทีมเหย้าทีมเยือน ใช่ไหม ก็เมื่อกี้ก็ลืมดูด้วยครับว่าใครเป็นทีมเจ้าบ้าน และใครเป็นทีมผู้มาเยือน เราถือว่าเราเป็นเจ้าบ้านแล้วกันครับ เพราะว่าเราเป็นคนเปิดก่อนตลอดอะ <laughs> โอเค ไปดูกันเลย เอาแล้วครับวันนี้เราก็มาอยู่ stadium กับ stadium ของอะไรวะนั่นเรอัลมาดริดใช่ไหม เปิดบ้านมาเจอกับทีม เอ็ม เค DOS นะครับ โดยที่กองหน้าของเขาอะไรนะชื่ออะไรวะนะอ่านไม่ออก กองหน้าของเราครับมีพี่มืดกับพี่ขาวครับ หนมช็อกโกแลตครับ ว่าไงครับคู่หูดูโอนี่ขาวกับดำ ใจเย็นๆครับเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเมื่อกี้ก็ต้องขออภัยนะครับ มามามาเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก่อนใจเย็นใจเย็นโอเค มาครับมามาจังหวะนี้ครับโอ้ยโดนเบียด อ๋ออ๋อคอเคลียร์อยู่ที่หน้าอยู่ที่หน้าสนามอีกแล้วกลางสนามครับเปลี่ยนตัวดิเออ เดี๋ยวใจเย็นส่งกลับก่อน เอาแล้วว่าไงครับ จังหวะนี้แตะไปให้เพื่อน เอาแล้วครับ วิ่ง วิ่งมาขอบสนามแล้ว ส่งไปให้เพื่อนตีสวยครับ สวย จังหวะนี้ จังหวะนี้ โอ้ย โดนสกัดออกมาได้ครับ สกัดได้ใช่ไหม โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 เดี๋ยวก่อน อืม อืม โอ้ย โอ้ย ยัง โอ้โห จังหวะนี้ไม่ฟาวไม่รู้จะว่าไงนะครับ ว่าไงครับ จังหวะนี้จะเปิดหรือจะยิงนะครับ ระยะกี่ สี่สิบเมตรครับ เปิดดีกว่าครับ เปิดไปให้เพื่อนครับ จังหวะนี้ ซัด โอ้โห ซัด โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลย ชิบหายแล้วครับ จังหวะนี้ อย่า อย่าดึง อย่าหลอกเราดิ อย่าหลอกเรา อย่าหลอกผมสิครับ มีได้ อืม เบียดบอลมาจนได้ครับ ไป ไป โอ้ย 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 แหลก แหลก โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยว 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 เออ จุ๊บ เฮ้ย สไลด์ เดี๋ยว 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 ใจเย็นครับ อ่า บอกก็ได้ครับ จังหวะนี้ว่าไง จังหวะนี้ว่าไงครับ จังหวะนี้ว่าไง สไลด์ เอื้อ โอ้โห ปิว ปิว เกือบชิบหายนะครับ จังหวะตะกี้ ไป ไป แทง แทงหลบ อุ้ย ติดนะครับ ติด โอ้โห แทงไม่ดูช่องเลยวะ เป็นนักฟุตบอลได้ไงเนี่ย ไม่ดูช่อง ใจเย็นๆ ส่งคืนให้เพื่อนก่อน อ่า อืม วิ่งคืนบอลครับ แตะไปครับ จังหวะนี้ ว่าไงครับ โอ้ แตะหลบไปได้ เปิดให้เพื่อน โอ้ย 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 โดนเบียดครับ โดนเบียด ซัดไปแล้ว ลูกนี้ โอ้โห ติดหัว เต็มหัวเลย เดี๋ยว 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 โอ้ย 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 ล้มเอง วิ่งมาชนกูโดนล้มเองนะ กูไม่ผิดนะ ใจเย็นครับ เดี๋ยวหลบไปก่อน โอ้ ชิบหายแล้วครับ จังหวะนี้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ประตู โอ้ สุดยอด โอ้ กรรมการช่วยไว้ครับ โอ้ หมดเวลาไปก่อน เกือบไปแล้ว เกือบชิบหายแล้ว ไป ไปครับ ตอนนี้ได้แตะบอลกันส่งบอลกันอยู่ข้างกลางสนามครับ อืม จ่ายขึ้นมาทางปีกแล้วครับ ว่าไงครับ แล้วสกัดไปได้ครับ อืม ไปทางปีกเหมือนกันครับ ทางนี้ ขึ้นหน้าแล้วครับ ยาวแล้ว ว่าไงครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้ว่าไงครับ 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 โอ้โห ปั่นออก โอ้ย อะไรวะ มาเว้ย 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 เอาแล้วครับ เอาแล้ว จังหวะสวนคืนครับ ของทีมขาว อ่า เล่นผิดจังหวะไปนิดนึงครับ นี่ ผิดจังหวะ ผิดจังหวะหรือผิดนิดหน่อยครับ ไม่นิดหน่อยหรอกว่า ไป แตะหลบ อืม ไปแล้วครับ จิกออกข้างไปแล้ว ทำไมวิ่งช้าจังวะ ดึงกลับ โอ้ จะดอกสักหน่อย แตะให้เพื่อนครับ จังหวะนี้จ่าย จ่ายขึ้นบน โดนสกัดไปได้ครับ โอ้ ไม่เข้าบอลอ้าว บอลอยู่ตรงหน้าแท้ ใจเย็น โอ้ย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  ชิบหายแล้วจังหวะนี้ ชิบหายแล้ว เข้าบอล เข้าบอล นี่ ชิบหายแล้วครับ ชิบหายของจริงแล้ว อ่า รอดตัวไป ไปครับต้องยิงให้ได้ ต้องยิงให้ได้ ต้องยิงให้ได้ไปแล้วเว้ยหลุดแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหเกือบไปแล้ว มาดิมาดิ เอ้ยจะวิ่งหลบบอลทำไมเรา จังหวะชิบหายแล้ว ชิบหายอย่างเดียวแล้วเอ้ยเนี่ยเกือบไปแล้ว เฮ้ย ไม่ได้หรอกครับ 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 ไม่ได้หรอกโอ้ไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวจะจะหลอกอะไรจริงจังเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาดิมาดิ เอาเอาแล้วว่าไงจังหวะนี้บางทีนี่วิ่งไปแล้วโอ้โหอะไรวะ เฮ้ยเอ้ย หน้ากรอบเขตโทษเลย เปลี่ยนตัวออกพอดีเลย โอ้ยเกือบไปแล้วโอ้โห หมั่นไส้เลยครับเมื่อกี้ จังหวะจะได้ยิงอยู่แล้วนะครับน่ะ โอ้จังหวะลุ้นเลยเมื่อกี้ ขึ้นมงเฮ้ย โอ้เป็นตันเลยครับตอนนี้ เป็นเบือเลย เอาแตะทำไมเนี่ย แตะหลบทำไมแตะหลบทำไมโอ้หมดเวลาครับ โอ้ต้องทดเวลาพิเศษแล้วครับในจังหวะอย่างนี้เสมอกันศูนย์ศูนย์อย่างนี้ครับกินกันไม่ลงจริงๆเอาแล้ว นะครับอืม เรามาต่อเลยครับในทดเวลาครึ่งแรกครับ ทดเวลาแรกทดเวลาแรกว่าไงครับสัตว์ไก่ว่าไงครับลูกนี้ โอ้โห ออกข้างไปครับไม่เคยตรงกรอบเลยไม่มีลุ้นเลยลูกตะกี้มงสวย แตะสวย แตะหลบหลบว่าไงจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ว่าไงโอ้ยแตะแป๊ก อืม เพื่อนขึ้นมาเติมแล้ว ขอโทษครับขอโทษตะกี้ จังหวะเดิมครับความหวังยังอยู่ที่มึงนะครับเนี่ย โอ้ยเซฟได้ เอาละครับว่าไงจังหวะนี้จังหวะเปิดมุมของเรวัตเลยครับเปิดไปแล้วโอ้โหโคตรแรงเลยขึ้นมงครับโอ้โห โอ้ยเกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วเออสกัดบอลออกไปกันได้ครับ พูดพูดไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้เออ หมดเวลาครับกรรมการเป่าโคตรไวเลยขึ้นศูนย์ปุ๊บเป่าเลยยอด กินกันไม่ลงอย่างนี้ครับก็ต้องทดเวลาครึ่งหลังแล้วครับ ก็ทดสองรอบอ่ะเออใช่ทดสองรอบ แล้วสองรอบยังกินกันไม่ได้อย่างนี้ครับ เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งผิด เข้าบอลดิเออ แตะให้เพื่อนแตะให้เพื่อนไปข้างหน้าแตะลงมาข้างล่าง จังหวะนี้ช่องโอ้โหฉลับแล้วอะ โอ้โหซัดแล้วอะโอ้ยเกือบไปแล้วครับ เกือบแล้วเกือบได้แอมแล้ว บุกอย่างเดียวครับ มึงควักออก <laughs> มึงเตะไงเตะออกวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวแล้วจะส่งให้มันทำไมเนี่ย thank you thank you thank you โอ้ย thank you thank you thank you เฮ้ยเฮ้ยเอาบอลไปใช่บอ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมโอ้หมดเวลาไปแล้วครับ กินกันไม่ลงนี้ก็ต้องวัดกันที่จุดโทษแล้วครับ อือหือ อันนี้ขึ้นอยู่กับดวงแล้วครับ เราก็มาดูรายชื่อนักเตะแล้วใครเตะคนแรก โอเคไปดูกันเลยดีกว่า มา เฮ้ยตั้งใจทำดีๆนะเพื่อนจัดไป เอาครับซ้ายขวาซ้ายขวาครับ ลูกแรกครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดครับตัวทำเกมเรา ซ้ายขวาครับซ้ายขวาครับเรียบๆเลยครับทางซ้าย เออเฮ้ยลูกนี้เข้าไปแล้วครับอืมเกือบมีดุล ซ้าย โอ้โหตรงกลาง โอ้ เอาอย่างนี้ครับว่าไงครับยิงขึ้นไปข้างบน ชึบโอ้โหลูกนี้ประตูแค่ลงเฉยๆดุนทางไปก่อนนะครับไปทางซ้ายโอ้โหเซฟได้ครับลูกนี้ เอาแล้วซัดไปแล้วซัดไปแล้วโอ้โหโคตรคมเลย โอ้โหเสียงเกมดังมากครับจังหวะนี้ลงไปทางซ้ายประตูไม่โดด เดี๋ยวขอเบาเสียงเกมนิดนึงครับ ว่าไงครับว่าไงเดี๋ยวออกไปดิจังหวะนี้ว่าไงครับจังหวะนี้ว่าไงซ้ายไปทางซ้ายครับไปทางซ้ายฟึบโอ้โหประตูอยู่เฉยๆครับ จังหวะนี้ว่าไงครับซ้ายนี่ฟึบโอ้ยคนละทางเลย โดนจริงเฮ้ย ลูกนี้ครับ ลูกสุดท้ายแล้วครับยิงเข้าชนะเลยครับ ไปทางมุมนู้น สามเหลี่ยมนอกๆโอ้โหลูกนี้โคตรสวยเลยเย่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  ต้องขอบใจประตูนะครับนี่ช่วยเซฟเซฟประตูของเราได้ครับไปเลยเป็นผู้ชนะในรอบนี้ไป โอ้ยเล่นไปร้อยยี่สิบนาที แต่จริงๆแล้วไม่กี่ไม่กี่นาทีแล้วครับสิบกว่านาทีเอง เอาละครับก็จบกันไปนะครับในรอบรองชนะเลิศนี้ในรอบหน้าก็เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไปด้วยนะครับ แล้วเราติดตามได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในรอบชิงชนะเลิศครับ เจอกันครับบ๊ายบาย
Works.